ก็บอกโอ้แล้วบ่ใครไปเห็นได้กัน มันยังตรวจเรื่องรถ
อ่ะครับเมื่อนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี นะครับพบกับเขยหลาของกระบวนนะครับ พี่น้อง เมื่อนี้อยู่กลางป่าอ้อย เมื่อนี้พาคนงานนะครับสามคนนะครับ ก็มาสางอ้อย นะครับ ตามที่เขยหลาได้ลงไปนะครับว่า แปลงนี้แปดไร่นะครับ จะสางให้เบิดนะครับ เพราะว่าตามที่ล่องสางแล้วนะครับเราจะเห็นทั้งข้อดีและข้อเสีย
ซาลาอยู่
นะครับ นะผลดีนะครับ พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมๆกันกับเขยลานะครับ ผม การสางนะครับ พี่น้อง นี่จะใส่ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ใบพวกนี้นะครับ จะย่อยสลาย นะครับ จะย่อยสลายไปนะครับ ซึ่งจะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับสำหรับ ข้อดีก็คือปีถัดไปนะครับ จะกลายเป็นปุ๋ยที่ดีที่สุด เพิ่มวัชพืชให้กับพวกไส้เดือนนะครับผมพูดถึง แล้วก็เคยลามีตัวอย่างให้เบิ่งนะครับ ว่าถ้าสางเสร็จเขาจะเห็นอ้อยบางต้นนะครับ ที่ผิดปกติแล้วไปต่อบ่ได้เบิ่งจังอ้อยต้นนี้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับข้อดีคือการสางเห็นไหมครับ อ้อยนะครับ จะมีลำต้นที่แข็งแรงนะครับ แบบนี้นะครับ ก็คือเป็นลูกของเขานะครับ เพิ่งขึ้นมา ส่วนถ้าเป็นแบบนี้นะครับ พี่น้อง นะครับ ก็ต้องหักทิ้งเลยนะครับอย่าเอาไว้นะครับ อย่าเอาไว้นะครับ เอาไว้ก็จะบ่เกิดประโยชน์ นะครับ อ้อยที่ติดตานะครับ นี่คือความเป็นจริงเลยนะครับ ตอนนี้เคยหลาอยู่ให้อ้อยนะครับ ส่วนเครื่องมือการสางอ้อยที่พ่อแม่พี่น้องเห็น นะครับ เดี๋ยวเคยหลาจะให้เบิ่งวิธีการทำนะครับ เป็นตะขอ นะครับ แค่ประมาณนี้นะครับ ดึงไป นะครับ ดึง แค่นี้นะครับ ลากลงมาเบิดเลยครับ เห็นนะครับ นะครับ นี่คือเป็นตะขอ นะครับ ตะขอเกาะ ซึ่งจะบ่ค่อยไปกระทบนะครับ มันจะเข้าไปลักษณะนี้ จนกว่าจะสุดแล้วก็ดึงลงมาประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือนะครับ อุปกรณ์การใส่งานนะครับ ซึ่งมือหนึ่งสามารถไปได้หลายนะครับ ไปได้หลายดีกว่าเข้ามาใส่มีดหรือเกลียวนะครับ ถ้ามีดกับเกลียวมันก็จะไป กระทบกับต้นอ้อยได้ นะครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศรอบข้างกันนะครับ ผมว่าเป็นแบบใด นะครับสังเกตเบิ่ง อ่าพี่ๆที่เพิ่นสางไปนะครับ เพิ่นจะสางไปได้เร็วมากเลยนะครับ เพิ่นจะ ไปได้ แทบจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้นะครับ กับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ เฮ็ดง่ายๆนะครับ เอาเศษเหล็กอยู่บ้านเฮามานะครับก็มาเฮ็ดแล้วก็เดี๋ยววิธีการเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวเคยลานะครับสิตัดไปให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่ตอนนี้เราจะ พามาเบิ่งนะครับ ให้อ้อยก่อนนะครับ ตามที่เฮาเว้ากันไว้นะครับ อ่าเขาจะมีแปลงของเคยลานะครับเหลือเวลาอีกหกเดือนนะครับโรงงานถึงจะเปิดนะครับ นะครับตอนนี้เหลือเวลาอีกหกเดือนซึ่งอ้อยของเคยลาตอนนี้ก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณ อ่าเมตร เมตรห้าสิบน่าจะได้นะครับช่วง ช่วงนี้นะครับน่าจะอยู่ประมาณเมตรห้าสิบจากนี้นะครับขึ้นไปนี้แต่ช่วงนี้อ้อยก็ได้ประมาณหนึ่งขอสองขอสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด แล้วก็บางกอจะไปอยู่ที่สิบสอง นะครับถึงสิบสองขอแล้ว นะครับ บางคนก็ถามนะครับว่า นะครับเข้าไปใส่ปุ๋ยอหยังนะครับก็บ่มีอหยังหลายนะครับแค่ดูแลใส่ใจ เฮาก็สิ่งใดที่เฮาลดต้นทุนได้เฮาก็จะลดไปนะครับ เฮาก็เฮ็ดแบบพอประมาณนะครับเฮาก็บ่ได้ไปซีเรียสนะครับกับปุ๋ยหลายก็ส่วนมากจะไปอยู่ที่ใส่ขี้หมูไปน้ำเนี่ยใส่ใจ นะครับลงกำลังนะครับ อ่าพี่ๆน้องๆคนใดนะครับที่ คิดว่า แนวทางที่เฮาเฮ็ดนะครับมัน มันแบบว่ามันบ่สมดุล หรือว่าเอ๊ะมันจะ เปลืองคนอ่าเปลืองค่าแรงหรือเปล่าค่าใช้จ่ายมันสิหลายหรือเปล่านะครับ ก็คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบ่ว่าเฮาจะเฮ็ดอีหยัง มันก็จำเป็นที่จะ ใส่เงินนะครับใส่เงินทั้งเบิดนะครับแต่ว่าเฮาจะลดต้นทุนแบบใดให้ได้ดีที่สุดอ้อยของเคยลาแปลงนี้นะครับที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนี่ก็เป็นน้ำหยดคือกันนะครับ เป็นอ้อยน้ำหยดนะครับแต่ว่าก็ได้ถอดสายออกแล้วนะครับที่นี่ก็ล่อทีเดียว นะครับ ล่อทีเดียวเลยนะครับว่า ผลผลิตจะออกมาเท่าใดแต่ว่าการสางอ้อยของเคยลานะครับสางเสร็จนะครับก็คือเก่าครับใส่ปุ๋ยตาม นะครับแต่ว่าอย่าไปใส่หลายนะครับอ้อยก็ต้องการกินปุ๋ยเรื่อยๆ นะครับก็ขอบคุณนะครับ นะครับก็ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคู่ทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจเคยลามานะครับ นะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับถ้าเห็นคลิปนี้หรือวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์มีสาระนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อคลิปหน้า อี พี หน้านะครับเคยลาจะพาไปเบิ่งนะครับว่าทำไมเขาไปถึงได้ยี่สิบตันนะครับเขาไปถึงได้จังไดยี่สิบตัน เคล็ดลับมีอยู่ แค่บางๆนะครับพี่น้องแต่การทำอ้อยยี่สิบตัน มีทั้งผลดีและผลเสียนะครับพี่น้อง มีทั้งผลดีและผลเสียนะครับเดี๋ยวเคยลาสิเฮ็ดได้เบิ่งนะครับว่าเขาเฮ็ดยี่สิบเขาเฮ็ดได้จังใดแต่ผลเสียเป็นแบบใดนะครับอันนี้นะครับยืนพื้นไว้นะครับอยู่ที่ยี่สิบนี่มามาแน่นะครับมามา สางออกเป็นปกตินะครับสางออกนะครับอ้อยนะครับสังเกตเบิ่งจากเฮาสางมาลำอ้อยนะครับ จะเห็นได้เด่นชัดมากนะครับ นะครับบอแมนว่านี่คือความเป็นจริงเลยนะครับของนี่นะครับ ขณะที่เคยหลากำลังจะอัพนะครับ อัพโหลดนี่ให้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรสุขุสุคนนะครับได้ได้หูได้เห็นได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับเคยลานะครับ เห็นไหมครับว่าความสะอาดมันจะต่างกันการสังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะพุ่งลงมานะครับ เคยลาทิ้งความคิดเก่าๆทั้งเบิดนะครับ เพื่อที่จะเอามาพัฒนานะครับ พัฒนาคำว่าเกษตรนะครับ ให้ก้าวไปสู่อ่าตามโลกตามยุคตามสมัยที่ดีนะครับแล้วก็มีแนวทางสิ่งใดที่ดีๆนะครับ จะเอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้กับเคยลานะครับ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ เคยลาจะพาไปเบิงอ้อยนะครับยี่สิบตันนะครับ เขาเฮ็ดกันแบบใดนะครับผมเมื่อนี้ก็ต้องอ่าล่าก่อนนะครับ ก็ต้องสร้างอ้อยต่อนะครับผมพูดถึงเดี๋ยวไว้ อี พี หน้านะครับผมเมื่อนี้ก็มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าอุปกรณ์การสร้างที่เคยลารับปากไว้นะครับ ว่าเป็นแบบใดนะครับผม